ผมคือเอามาจากบนฟ้าแล้วเราจะวาร์ปให้คุณดู โอเค
อ่ะ
วันนี้โอ้ยนั่นมันใครไม่รู้เปิดละ
โอ้ย
โอ้ย
ใครอ่ะ
โโกงโกง
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยอย่าทำร้ายฉันเลยโอ
อันนี้ก็
้ ยอ่าอ่า
มาละ
อ่า อ่าช่วยด้วยผมเจอใครได้ช่วยผมด้วยครับมันมีไอ้เชี่ยแดงเถื่อนมันทำร้ายผมไม่มาเอื้อ ฝากลูกเมียกูด้วย
น่าใครมาทำอะไรอย่างนั้นวะนะ
เฮ้ย น้อง กูไม่แถวนี้ใครใหญ่โอ้ย
บ่น
เฮ้ย
ไปดีกว่า
บอบบี้
บ๊อบบี้
แกน่ะ ฆ่าบ๊อบบี้ทำไม
ไม่รู้
เนี่ยอะไรวะมึงเป็นใครเนี่ยที่สายไฟได้ด้วยทำไมแกต้องฆ่าบ๊อบบี้
ข้าคืออมองอัส
อ่า บ๊อบบี้
แกต้องไปฝึกมาใหม่
ฉันไม่ฝึก รู้ไหมฉันเป็นใคร
อ่า เป็นใคร
ฉันน่ะนักเลงเจ้าถิ่นฉันคือนายโอโจ นายโอโจคนเอก ฉันคือนายโอโจ เด็กเขาเนี่ยเด็กข้างใครเชื่อน่ะมีพันคนเพราะฉันมีหลายฟอง
อืม
ยกยอกฉันมีแค่ไข่สองฟองโอโจเป็นเมื่อสมัยเด็ก
แล้วแก แล้วแกดูนี่นะ
รู้ไหมทำไมฉันถึงกด
แกชื่อโอโจแล้วแกดูนี่
บอบบี้ไม่ใช่ดิ สีนวล
สีนวลไอ้สัตว์ชื่อมึงลูกน้องมึง
ไปกู
ทำอะไร
มึงทำอะไรทำไม ว่าแกเป็นใครวะ
เหมือนว่าแกใช้สายย้อนกลับได้ใช่หรือไม่
ก็
โอ้มันใช้ย้อนกลับเป็นด้วยนะครับ
อุ๊ย เกือบตกแล้วสินะงั้นมาเจอฉัน
นะโอเคเอาล่ะท่านผู้ชมเห็นไหมครับเมื่อกี้ผมอัดมันเลยเป็นขี้หมาเลย
เฮ้ยแก
ใช่กัน
เฮ้ย
เสียงอะไร
แกเป็นใครวะ เป็นคนมาต่อยอีกแล้วบ้านกูพัง
มา
ไอ้
เอาพูดต่อ
เสียง โอเคฉันจะขอท้าแกมาร้านอีเลเอ้ยไม่ใช่เซเว่นอีเลเว่นต้องเป็นเอก
สรุปไปไหน
ฉันมาขอร้าน
ไปดูมันคือเอง
ที่ ฉันขอทวินตี้อีเลเว่นหรือเปล่าไม่รู้ฉันตกแต่ฉันไม่รู้เรื่องเพราะฉันตกภาษาอังกฤษ
ไม่รู้แต่กูไปเปิดร้าน KFC ดีกว่า
ฉันบอกว่าให้แกมาที่ร้านสะดวกซื้อ
อืม
ไม่มา
แต่กู อืม
ฉันจะเอ็นทีอาร์แฟนนายแฟนนายโดนฉันแน่โดนสเปกิ๊ก
เดี๋ยว กูมีแฟนที่ไหนอ๋อ
ติ๊กแกเลย
มึงเอาอะไรมาวัดว่ากูมี
ไม่สนน่ะแฟนนายที่ชื่ออันน่ะโดนฉันแน่
เอออย่างนี้เราไปตามสัญญา
กล้ามาหาเรื่องโอโจคนนี้เหรอเฮ้ยโอโจ เจ้าแห่งเมืองนนท์
จะทำว่าจะฆ่ากูดี
ชายผู้ที่ชื่อว่ามัดเหล็กเล็กมัดหนักสุดในเมืองอันนี้นะเมืองนนท์มาเจอฉันหน่อยดิหลัง ร้านสะดวกซื้อใครมาทำลายร้านไว้เหี้ย เอ้ยมาคุยหลังนี้ดีกว่า
อะไรของมึงวะ
พ่อฉันอะ ลูกพี่พ่อฉันหรือยากุซ่าตำนานลูกพี่บีเขาได้เขาตั้งแต่ตั้งก่อนเขาจะสอนไว้ว่าเราควรเจรจาไว้ก่อน แต่ถ้าเจรจาไม่สำเร็จกำลังอ่ะเป็นทางสุดท้ายมาเจรจากันก่อนดีกว่าแกทำไมแกต้องฆ่า บิบ๊อบบี้
ก็ลูกน้องมึงมันมาขโมยตังกู แล้วไม่คืน
เท่าไหร่จะให้คืนก็ได้เจ้าแม่มาเลย
อะไรนะ
ว่าแต่แกไม่ใช่ อย่างน้อยฉันอยากรู้ชื่อ
กระจอก
อยากรู้ชื่อของแกตอนที่ฉันจะตายฉันอยากรู้ชื่อของแก
กระจอกว่ะ เฮ้ย นี่มันตึกขี้นกโอ้ยโทษทีนะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ผิดบทไปหน่อย
เอาไอ้สักเอ้ยนอนนี่
ผิดบทไปหน่อยมันเล่นเหลี่ยมครับผมตกแบบผิดบทนิดหน่อยนะครับ
ฉันยังเนี่ยฉันรออยู่น่ะฉันรู้นะแก ว่าแต่แกคุยกับใครว่าแกมันคุยกับใครเป็นบ้าลักษณะ
ใช่ คุยครับท่านผู้ชมทางบ้าน
อืม
คุณไม่บอกเราคือใคร
ผู้ชายบอกยาอ่อนแม่งเบี้ยวมิติแม่งเบี้ยวมิติกำไรกำแพงทำลายมิติมิติมาดิ
ไอ้เหี้ยนี่แม่งเอากูอีกแล้ว
ยิ้มให้ลงกัน เฮ้ยแป๊บนึงกูตายไอ้สัส
คง คงกลับมาไม่ได้เลย
มาเจอกันที่สุสาน มาเจอกันที่สุสานของบ๊อบบี้
เออ ก๊อปปี้ตัวอะไรวะ
ตามไปด้วยครับ
อืม โอ้โห
เออ
เป็นใครวะเนี่ย
แกน่ะฉันขออย่าเพิ่งฉันขอถามดีๆได้ไหม
ตามอะไร
แกเข้ามาดีๆไม่ได้เหรอ เออ นี่คืออะไรนี่คือนี่
ก็บอกอยู่กูเอาบอกอัดอย่างกูไม่มีมันสมอง
ฉันมีอะไรจะบอกนะแก
อะไร
อย่าหาว่าฉันโง่นะเอ้ยอย่าเพิ่งแป๊บแป๊บ
เออ
ฉันน่ะจะแก้แค้นแก แกไม่คัดบทไปหรอเดี๋ยวแกก็ตายคัดคัดคัดบทไว้เฮ้ยจ่าเฮ้ยจ่า
ได้อยู่
แกไม่ใช่ครับเกมสำหรับที่จะมากับ เกมฉันมีเกมให้ง่ายๆแค่เราไปสู้กันตรงรางรถไฟ
อืม
ใครชนะจะในวันที่จบเอ้ยเยี่ยมมาก
โอ้โห
ผมอยากรู้
ไม่ต้อง โอ้โหแกสามารถก๊อปปี้พลังได้งั้นเลย
เฮ้อใช่แล้วฉันน่ะ มีฉายานะโอโจเมืองนนท์อ่ะ
ไม่ ไม่ใช่นะแกก๊อปปี้อะไร
ไม่ได้ไปเล่นๆแต่ฉายาก่อนมันอ่ะ
ไม่ไม่ใช่แกก๊อปปี้อะไร
โอโจเจ้าแห่งเมืองนนท์อ่ะ
ไม่แกก๊อปปี้อันนี้ทำไม
อืมแกกล้า
แกก๊อปปี้ตั้ง
พูดแทรกฉันเหรออุ้ย
แกก๊อปปี้รุ่นลูกกูทำไมเนี่ยโง่เลยฉันไม่ถูก หมดแล้วของแก
เอ้ยตอนนี้
อืม
เออ
เจ้ายังอ่อนแอไป
ฉันนี่อึดจริงๆ
ฉัน
ฉันฝึกข้าหนุ่มบริสุทธิ์แข็งโป๊กมาและแข็งแกร่งยา
โอ้โหเก่งใช้ได้ดี
ว อ้าว ตายซะเจ้า
อ่อนดีแกยังอ่อนอยู่
แกจะเป็นผู้ต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมงั้น
เออ
ฉันอยากรู้ชื่อแกจริงแกชื่ออะไร
คุณปู่แห่งดาว Among Us หรือเรียกง่ายๆว่า Grandfather
ชื่อ Grandfather งั้นเรามาด้วยวิชาธนูเพลิงตำนานแห่งเจ้าเพลิงเลยว่ะ มาสามสองหนึ่ง
ไฟของเจ้ามันก็คือไฟของข้าและไฟของเจ้า โอ้โหไฟของเจ้าทำได้แค่นี้
ท่าของข้ามีชื่อว่าอพอลโลติชโบอพอลโล
ไฟ
ธนูแห่งอพอลโล
แต่แกลองรับไฟ
เอองานนี้
ไฟของข้าแข็งแกร่ง
เออ นี่มัน Grandfather ตัวตึงให้เยาตัวตึงของดาวอมรกุนี่ดาวนี่
แกทำได้
Grandfather โอ้
ถือว่าแกเก่งมาก
เฮ้อเฮ้อ ฮ่าอ่าอ่าฉันได้โยบยาพิเศษวิชายาโกโก้นึงแล้วฉันขอสั่ง
อืม ตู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 
แกอยากเห็นใช่ไหม
โอ้โหแกก็พลังได้เหมือนกับฉันเลยอะดิ
ฟังก่อนแล้วจะตัดกูขอให้พูดก่อนสิ
อืม แต่ข้า
เอาไม่ตั้งแต่ต้นได้ไหม ย้อนกลับได้ไหมย้อนกลับได้ไหมย้อนกลับก่อนย้อนกลับขอย้อนกลับ
โอ้โหแต่เจ้ากล้ากับพลังเลยก็เลย
ไอ้ทำการนี่สัตว์กูไม่ได้จะบอกเว้ยดูนี่นี่ช่วยอันนี้มึงคัดอยู่ใช่ปะ
แต่ต้องคิดว่า เจ้าพร้อมหรือยัง
รู้นะอย่าโดนกู ดื่มโกโก้โกโก้
แกรู้ใช่ไหมว่าแกเก่ง
ฉันเริ่มแข็งแกร่งฉันตัวใหญ่เท่าแขน เออ
แต่พลังของข้าเหนือกว่าเจ้า
อืม ดีนะที่ฉันเรียนท่าอยู่ จ้าตะข่ายลูกเต๋า
โอ้
ท่านี้มีไม่ได้ชื่อว่าคาถาตะข่ายลูกเต๋าชื่อว่า ตะข่ายหูเต๋าเออ ตบ
อืม
ใช้ท่าได้เหมือนเลยนี่หว่าท่าเนี่ยรุ่นพ่อบีรุ่น
ไฟของข้า ก็ไม่เหมือน ทางเมฆ
ท่านอันนี้แกสั้นตาอย่างรุ่นพี่บีเขาสอนขึ้นมาหรือพ่อจริง
ทางเมฆ
เฮ้ย
โอ้โห
ท่านี้อ่ะชื่อว่าท่า ชื่อว่าอะไรวะ ชื่อว่า ดาวฟ้าแฝดดาวฟ้าแฝดเป็นชื่อข้า เอ้ยตายซะ
โอ้โห
เออเออ แกจะไปกลับมาฮัก
บ้า ใครบอกว่ากูจะตาย
ฮักเออ เออเออเออ
ฮ่าฮ่า
เฮ้ยแต่ว่าให้มึงแบบ
เมื่อกี้
ไอ้แบบ
เมื่อกี้แค่ตีไกลๆเทคนิคอยู่ดีผมกลายเป็นกดโดยเฉยเลยเริ่มต่อเริ่มต่อ
เฮ้ย
ไม่เป็นไรหรอก
โอเคเฮ้ยแกน่ะ ฉันหวังว่าแกน่ะจะไม่มาหา เรื่องฉันอีกนะแกตายแล้วเฮ้อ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 
ผมไม่ได้ยินเสียงคนกำลังทำอะไรสักอย่างผมตาย
เฮ้อ เฮ้อเฮ้อฉันแก้แค้นให้นายให้พวกเธอแล้วนะ แม่สีนวลและ บ๊อบบี้ เออ
ใครบอกว่าข้าตายกัน
เอ้ย โอ้โหเต็มหลังฉันเลยนี่หว่า
ข้ายังไม่ตายสิ
แกฉันน่ะ ไหนแกสินะ
อ่า
เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่ใช่แล้วมึงขาด ไอ้สัตว์กูแปลงร่างไม่ได้เอาไม่ยาโดปไอลิ
โอ้
ได้แล้ว
แกแปลงร่างเป็นโกโจได้เลยเนี่ยข้าเพิ่งรู้
โกโจใหญ่เดี๋ยวมันเป็น ยาเออ
มันไปไหนของมันวะ
โย
อืม
วิชา
ผู้ชายอะไรวะนะ
แกนฟาเธอร์โอ้โหฉันเนี่ยตกมาจากฉันสู่กบาทตัวใหม่
ฮะ
ข้างหลังแกน่ะ ไซเวอร์สีม่วงสู้นะแล้วจะจบ
อ่ะ โทษทีพอดีข้าเจาะรูมันอะไรอ่ะ
โลก ตัวนี้ไฮโดนที่ไม่สามารถป้องกันได้หรอก เว้นแต่ผู้มีศาสตร์ทำตัวสิ่งโบราณ
โอ้ โอ้
แล้วว่านะเจ้าปีศาจนั่นละงั้นเรามาลองดวลกระบวนท่า แล้วกลางนาเขตกันดีเป็นล่ะ
โอ้โห
ดูดิ
มาเลยสิ
ฉันสงสัย ฉันรู้แล้วฉันจะบอกความจริงนั่นเองฉันเป็นคนฆ่า
อืม โอ้พูดต่อเลยอะไรน้องบ่นอะไรของมึง
ได้ละ ฉันจะบอกความจริงอ่ะจริงแล้วอ่ะคุณแกนฟาเถอะฉันส่งคุณมาที่ดาวโลกเพราะว่าฉันอ่ะอยากจะสู้กับ ดาวอมงฮัด แต่ฉันจะบอกความจริงนะว่าคนตระกูลแกคือคนในเผ่าพันธุ์แกตายหมดเพราะฉัน
โอ้โหเก่งจริงๆมึงแก
เออ ฉันไม่มีวันตายรถไฟ รถไฟรถไฟที่ฉันจะฆ่าได้ละ เฮ้ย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 
โอ้
รู้สัญญาณใช่ไหมว่าจะไปใช่สัญญาณสัญญาณนั่นน่ะไอ้เหี้ย
โอ้นี่ แกเพื่อแกเอาใครไม่ได้
หรือไวมาก ชัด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 โดโดดาตอนนี้เกิดมาจ้า มาดวลกลางมาเจกันมา เรากลางมาเจกันเป็นภาพ
โอ้นี่ก็มา
กลางอาณาเขต แต่รู้ยังใครชนะ นี่คือดาวอวกาศที่คือรอบๆ
โทษที
ก็แพ้
ตาม
เฮ้ยแกก็รู้เลยอ่ะ
โอ้เก็บใช้ได้ดีนี่
เฮ้ยเอา วิ่ง ได้แป๊บนึงฉันครับ
นั้นแกกลาง
ฉันเดี๋ยวฉันไปหาผู้คนทางคุย่า
เจ้าคือข้า
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งฉันขอไปหาผู้คนในห้องน้ำก่อนนะเจอจะได้ ตรงนั้นเตะ คัดคัด
โอ้ เมื่อกี้แกกลางอาณาเขตไปแล้วใช่ไหม
กูบอยค่ะไอ้สัตว์กูบอยครับ
อ่าใช่ เฮียอ้อเฮียเห็นไม่จบเลยแต่แพ้แล้วแหละ อ่า อ่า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 
เฮ้ย
อ่า
เนี่ยไอ้ตัวที่มันใส่หน้ามัน
อ่า อ่า
อย่าไปทำมันแล้ว ไอ้แจ็คพอตเตอร์ แจ็คพอตเตอร์ แกนฟาเธอร์
อืม
เออ
ก็ไม่ได้ใช้พลัง
ฉันไม่มี
ไม่ได้ใช้พลังเต็มสูบมาตั้งนานแล้ว
หยุดคลิปก่อนหยุดคลิปก่อนหยุดคลิปก่อนเถอะนะจ้า
อ่า
โอเคแล้วกูจะทำยังไงนะรอบต่อไปนะกูจะบอกคลิปกูจะพูดสัญลักษณ์นะกูจะบอกว่าเฮ้อฮ่าฮ่าไม่ใช่เดี๋ยวกูจะทำเสียงแบบเต้ฮ่าฮ่าถ้ากูทำเสียงซีฮ่าแสดงว่าให้หยุดคลิปนะ
ไม่ได้ใช้พลังเต็ม อ่า
แล้วกูจะบอกบท
อ่าฮะแล้วมึงพูดตอนนี้ไม่หยุดคลิปเนี่ยนะ
อันเนี้ย กูจะให้มึงอ่ะ กูจะโอเคมาเริ่ม
อ่า
ฉันอ่ะไม่มีอะไรหยุด ฉันได้หรอกแม้แต่รถไฟเสียฮ่าฮ่าฮ่าตัดมาเริ่ม
โอเคมันบอกว่ามันบอกว่ารถไฟทำอะไรเราไม่ได้
เเดี๋ยวแกนฟาเธอร์ตั้งความอะไรนะ เฮ้ยน้านี่
เพราะว่ารถไฟทำอะไรเราไม่ได้
นี่ เออ
แต่เราเป็นคนดูแลว่าหมดมาตรฐานเรา
เฮ้ยแกกัน
โอ้ ตายกลุ่มไปแล้วนั่นเราก็ต้องสู้ต่อแล้วนะ สู้ไปก่อน แต่มันจะแพ้ถ้า
ไหน ยังไง
สุด เราต้อง
มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกเจ้าเนี่ย ขนาดรถไฟช้าก็ไม่ได้หรอกเว้ย
เราก็ต้องใช้ท่านี้ในการหยุดมันแป๊บหนึ่งสินะ
จบแล้วแก เนี่ย
โอ้ โอ้เขาไม่ได้กลัวแก
มันเกือบแตกดิอ๋อ อ๋อ
แกทำไมแก
ว้าว
อ่าแกยังก็
งั้นเราลองมาปิดฉากรอบสุดท้ายกันว่าใครจะตายมาที่สุสานของบ๊อบบี้
เราลองจะไปสุสานอีกแล้วหรือวะ
มันเป็นการปิดฉากใครตาย พ่อมตายเซ่ฮ่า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 พลังภาพที่ถูกพลังภาพแล้วก็เกี่ยวข้องกับเนี่ยคนในคุณคนในเผ่าพันธุ์ของเรา
อืม เอาล่ะ ตอนนี้เราต้องไอ เราต้องจัดการไอคนที่ฆ่าครอบครัวของเราเปิดประตูดีๆไม่เป็นแล้วรอบนี้กู
โอเคเริ่ม มา เฮ้ยอ่าอ่า
โอ้โห
แกน่ะต้องดูฉันอัดมานี่ มาต่อยฉันมา
โอ้แกน่ะ
เฮ้ยไม่ใช่มั้ย เออ
โอ้
เออมาลงมาสิแล้วแกก็ต้องโดนฉันต่อยแล้ว แกเจ็บเลยดิแกต้องเจ็บสิแกไม่ใช่โอ้นะ
อืม
ฉันยังไม่ได้กระทืบแกเลย
โอ้โหมันใช้ข้าเลย แล้วข้าไปเสีย
ฉันขอกระทืบแกให้เจียมตายแล้วแกค่อยไปใช้พลังแกไป เฮ้ฮ่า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 ตอนแล้วพอมึงได้ใกล้ตายใช่ไหมแล้วมึงพอแบบแล้วจากนั้น
โอ้โห โอเค โอ้ยไม่นะฉันกำลังจะโดนต่อยอย่างนี้ต้องต่อยรัว
เออยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จแล้วจากนั้นมึงก็ค่อย
ๆแต่เธอท่านี้เป็นไงล่ะฮ่าฮ่าฮ่า
มาดิมาดิ
โอ้ฉันเปิดไฟได้แค่คนเดียวไงวะ
อย่า
แต่ไปของฉันน่ะโดนใกล้จ้า
แต่ว่าเอรัน
แต่ใช้ทันเดอร์โบ
สภากัมปนาท สภากัมปนาท ผมมุกุฎโอกาส
โอ้โห
ที่ปลายฟ้าเฮิร์นองนี้จะดิ เออ
อ่าแก้แค้นได้แล้ว
ฉันตายเหรอ
อ่า
เฮ้ย ถ้าฉันตายจริงอ่ะศพฉันต้องอยู่สิจ้ะแกลืมเหรอแกต้องโดนกระทืบ แกลืมเหรอ
โอ้โห
แล้วแกต้องโดนกระทืบ อีกยับยับนะ
โอ้ โอ้ โอ้โห ไอ้เหี้ยคนละตัด
โอ้ ทำไมแกโหดเกินแกต้องโดนกระทืบเหรอถ้าสมมติฉันตายจริงอ่ะ ศพฉันไม่หายหรอก
แล้วถ้าทำมึงแกก็ได้
แต่พากลับมานะ มาพาความร้อนคือตอนนี้
ฉันเห็นแกตายต่อหน้าเราแกตายแล้วเงียบไปเลย
เสียฮ่าฮ่า
อ่า คิดว่าเจ้ากานะเขตได้แค่คนเดียวหรือไง
ใช่ไหมเนาะ
ก็ได้
เดี๋ยวจมน้ำ แกตามเลิกเลือดตอนนี้
อ่าแกแพ้แล้วล่ะ
เอออ่าอ่า
อืม
จึงตึงจึงตึงจึงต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 ึง
โอ้โหยังไม่เจอ
Falling down falling down ooh falling down
โอ้เพื่อแพ้แค่คนเดียวหรือไง
ดมดมเค is falling down my family
โอ้โห เย้
อีกเส้นสายฟ้าเฮิน น่ะ กระบวนท่าอัศนี กระบวนท่า ที่สอง
โอ้คิดว่าเก่งแล้วแกแพ้แล้วล่ะ
เออ กระบวนท่าที่ห้าฟ้าผ่าความร้อน
โอ้โห
ไปฝูงแมลงกระพือปีกในฤดู ในฤดูร้อน เฮ้ยแกน่ะกับฉันต่างกันตรงไหนวะ
แพ้แล้ว โอ้โหแกแพ้แล้วล่ะ โอ้แพ้แล้ว
นอนนี่
อืมแกก็แพ้แล้วล่ะ
เดี๋ยวนะ
แกต่อสังคม
ฉันอยากเออนอนนี่
อ่า
ศพฉันศพฉันหายเมื่อไหร่นั่นแหละคือฉันยังไม่ตาย
พ่อไม่ตาย
เรามาปิดฉากรอบนี้ฉันขอตีแกบ้างดิ
สภาพเดียวกันมันก็เลยเป็นที่
เต๋า
โอ้โห โอ้ อืมเราต้องใช้แผนวางแผนก่อน แล้วแน่นอนมันจะไปในการวางแผนของเรา มาเดี๋ยวไป ไป
เฮ้ย นั่นมันไฟอะไรนะ
ยังไง
แกสินะจะตามไล่ล่า
เออแต่เราได้เข้ากับดักฉันหมดแล้วไงล่ะ โอ้โหแกใช้แต่ใคร โอ้ยเฮ้ย มันก็ ว่า
แกอยู่ไหน
แกยังไม่รู้ว่าข้าอยู่ไหน
แต่ฉันหาเอ้ย เอ้ย ได้ฉันต้องเลือก ฉันขอเลือก
แกแพ้ข้าแล้ว
เฮ้ยแกน่ะเริ่มมีปัญหากับฉัน เวลาพักนอกยังจะมีปัญหา แกมาฆ่า บ๊อบบี้ทำไมล่ะแกนี่มันในหมายที่เหลือตัวจริงนอนดิ ศพฉันไม่หายหายอยู่ดีเฮ้ยนอนดิ นอนเลย เออ
แพ้ข้าแล้ว
แต่แกหาศพฉันไม่เจอหรอกเออ
โอ้แกแพ้ข้าแล้วแกน่ะ ที่แกแพ้เพราะว่าแกทำให้ฉันโกรธไงล่ะ